เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันนะครับ คือแบบทำตามทุกเคล็ดลับที่เขาว่าดีบน YouTube หมดแล้ว แต่เอ๊ะทำไมช่องเรายังนิ่ง ๆ อยู่เลย วันนี้แหละครับ เราจะมาล้างความเชื่อผิดๆ10 ข้อ ที่อาจจะเป็นตัวการฉุดช่องของพวกเราเอาไว้ ไม่ให้โตไปไหนสักที โห ประโยคนี้บอกเลยว่าจี๊ดมากครับ อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะ แต่มันคือเรื่องจริงเลย คือถ้าเรามัวแต่ทำตามๆกันไปหมด ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่ต่างจากคนอื่นหรอกครับ มันก็เหมือนเราหลงอยู่ในฝูงชนที่ไม่มีใครมองเห็น วันนี้แหละเราจะมาหาทางแหวกฝูงชนออกมาให้ได้ และนี่แหละครับ คือแก่นหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย มันคือการปรับ mindset ครั้งใหญ่ จากที่เคยคิดว่า เฮ้ยทำยังไงให้ยอดวิวเยอะๆ เปลี่ยนมาเป็นเราจะสร้างอะไรที่มีคุณค่าให้คนดูได้จริง ๆ บอกเลยว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดตรงเนี้ยช่องก็มีโอกาสพุ่งไปข้างหน้าได้แบบคนละเรื่องเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับส่วนแรก เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของกับดักการสร้างคอนเทนต์กันก่อนเลย มาดูกันว่าความเชื่อผิดๆที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เกี่ยวกับว่าควรจะโพสต์อะไรเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มาเลยครับ ความเชื่อข้อแรกสุดคลาสสิก ต้องโพสต์ทุกวัน ไม่งั้นช่องตาย ใครเคยได้ยินแบบนี้บ้าง คือความจริงมันเป็นแบบนี้ครับ การที่เราอัดคลิปคุณภาพกลางๆ หรือรีบๆทำออกมาทุกวันเนี่ย มันก็เป็นได้แค่noise ครับ เป็นคอนเทนต์ที่คนเห็นแล้วก็แค่เลื่อนผ่านไปอ่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าปริมาณมากๆ เลยก็คือความสม่ำเสมอของคุณภาพต่างหากครับ วิดีโอเจ๋งๆ แค่คลิปเดียว ดีกว่าคลิปรีบๆทำ7คลิปแน่นอน ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ ลองดูช่องระดับโลกอย่างมาร์คโรเบอร์สิครับ พี่แกทำคลิปเดือนละครั้งเองนะ แต่ยอดวิวทีนึงคือ 30-50 ล้าน โอ้โห หรืออย่าง MKBHD สายเทค เขาจะโพสต์ก็ต่อเมื่อมีของพร้อมให้รีวิวแบบเจาะลึกจริง ๆ เห็นไหมครับ ประเด็นมันไม่ใช่ว่าต้องลองถี่แค่ไหน แต่มันคือการหาจังหวะของตัวเองให้เจอ จังหวะที่ทำให้เราสามารถสร้างงานที่ดีที่สุดออกมาได้ แบบยั่งยืนด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งเลยคือการวิ่งไล่ตามเทรนด์ครับ คือมันเหนื่อยมากนะ แล้วก็ไม่ยั่งยืนเลยจริงๆ ทางที่ดีกว่าเยอะเลยคือใช้กฎ 80-20 ครับ ลองนึกภาพตามนะ 80%ของคอนเทนต์เราเนี่ย คือแก่นหลัก คือตัวตนของช่องเราเลย ส่วนอีก 20%ที่เหลือเราอาจจะหยิบเทรนด์ที่มันเข้ากับช่องเรามาเล่นได้บ้าง แต่ข้อควรระวังสุดๆเลยคือ อย่าให้กระแสมันมากลืนตัวตนของเราไปนะครับ ไม่งั้นช่องเราจะไม่มีเอกลักษณ์เลย และเรื่อง Shorts ล่ะจำเป็นไหม หลายคนอาจจะคิดว่าต้องทำนะ แต่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกช่องก็ได้ครับ เราต้องเข้าใจ mindset ของคนดูก่อน คนที่ถ่าย Shorts เนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่ในโหมดฆ่าเวลา อารมณ์แบบนั่งเล่นในห้องน้ำอะไรแบบนั้น แต่คนที่กดเข้ามาดูวิดีโอยาวๆของเราเนี่ย คือเขาตั้งใจเลือกที่จะใช้เวลากับเรานะครับ เขาเลือกเราแทนที่จะไปดู Netflix อะคิดดูสิ คนกลุ่มหลังนี่แหละครับ คือกลุ่มคนดูคุณภาพ คือแฟนคลับตัวจริงที่จะอยู่กับเราไปนานๆ โอเค ทีนี้เรามาต่อกันในส่วนที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องคอนเทนต์ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาถอดรหัสผู้ชมกันบ้าง เราจะเลิกคิดที่จะเอาชนะอัลกอริทึม แต่จะเปลี่ยนมาทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้ว แพลตฟอร์มมันทำงานยังไงกันแน่ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตตลอดกาลของชาวครีเอเตอร์เลย เราจะเอาชนะอัลกอริทึมได้ไหม ผมบอกเลยว่านั่นเป็นคำถามที่ผิดครับ ใช่ครับ ผิดตั้งแต่คำถามเลย การตั้งคำถามแบบนี้มีแต่จะทำให้เราหลงทาง คำถามที่ถูกคือ เราจะทำงานร่วมกับอัลกอริทึมได้ยังไงต่างหาก และคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ในคำคำนี้ครับ viewer session time หรือก็คือเวลาที่ผู้ชมใช้บนแพลตฟอร์ม คือต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายหลักของ YouTube เนี่ยไม่ใช่การโปรโมทช่องเรานะ แต่เป็นการทำให้คนดูคนหนึ่งเนี่ยอยู่บน YouTube ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ในการเข้ามาครั้งนั้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าวิดีโอของเราไม่ได้แข่งกับแค่ช่องแนวเดียวกันแล้วนะ แต่กำลังแข่งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนดูคนนั้นอาจจะกดไปดูต่อนั่นเอง และจะรู้ได้ไงว่าคลิปของเราเนี่ยมันดีพอที่จะช่วยเพิ่มเวลา session ง่ายๆเลยครับ ลองดูตัวเลขพวกนี้เป็นเกณฑ์ ตั้งเป้าให้คนดูคลิปเราโดยเฉลี่ยเกิน 50%ของความยาวคลิป อัตราการคลิกหรือ click through rate เนี่ยควรจะเกิน 5%และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือมีคนดูคลิปเราจบแล้วอย่างน้อย 20%กดดูคลิปอื่นในช่องเราต่อ ถ้าทำตัวเลขพวกนี้ได้นะครับ รับรองว่าอัลกอริทึมจะรัก และจะช่วยดันช่องเราเองเลย ทีนี้พอรู้เป้าหมายแล้ว กระบวนการทำงานของเราก็ต้องเปลี่ยนไปครับ นี่คือ flow ที่ถูกต้องนะ ขั้นที่ 1 ออกแบบ thumbnail ก่อนเลย ขั้นที่ 2 เขียน title หรือชื่อเรื่องให้มันปัง แล้วค่อยมาถึงขั้นที่ 3 คือการสร้างวิดีโอที่เนื้อหาข้างในเนี่ย มันตรงกับที่สัญญากันไว้บนปกและชื่อเรื่องเป๊ะๆวิธีนี้แหละครับ คือการให้เกียรติเวลาของคนดู และมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่แพลตฟอร์มต้องการเป๊ะๆเลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ส่วนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปสรรคที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ในหัวของเราเองนี่แหละ เป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆเลย ซึ่งบางทีไอ้เจ้ากำแพงในใจนี่แหละ ที่เป็นตัวขัดขวางการเติบโตที่ใหญ่ที่สุดเลย เรื่อง niche หรือหมวดหมู่ของช่องเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่คนติดกับกันเยอะมากเลยครับ ลองเปลี่ยนคำถามในหัวดูนะ จากที่เคยถามว่า เอ๊ะ หัวข้อนี้มันอยู่ใน niche ของเราไหมนะ ลองเปลี่ยนเป็น คนดูที่ติดตามเราอยู่ตอนเนี้ยเขาจะอยากรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนคำถามโฟกัสของเราก็จะเปลี่ยนจากการทำคอนเทนต์ให้ตรงหัวข้อ มาเป็นการทำคอนเทนต์ให้ตรงใจคนแทน ซึ่งมันทรงพลังกว่าเยอะเลย เรื่อง SEO ก็เหมือนกันเลยครับ หลายคนพยายามจะไปสู้กับ keyword กว้างๆแบบมหาสมุทรอย่างวิธีทำขนมปัง ซึ่งการแข่งขันมันสูงมาก ลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูครับ ไปเจาะ keyword ที่เป็นปัญหาที่คนอยากรู้คำตอบจริง ๆ เช่นทำไมทำขนมปังแล้วเนื้อแน่นตลอดเลย คือปริมาณการค้นหาคำนี้อาจจะน้อยกว่าก็จริง แต่ความตั้งใจของคนที่พิมพ์เข้ามาเนี่ย โอ้โห มันสูงกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ เขาต้องการคำตอบจริง ๆ ใช่เลยครับ เหมือนกับประโยคนี้ที่บอกว่า ขุมทรัพย์น่ะมันซ่อนอยู่ในปัญหาเฉพาะทางที่ยังไม่มีใครสนใจไปแก้ การที่เราเข้าไปเป็นคำตอบแรก ๆ ให้กับปัญหาเหล่านั้นได้เนี่ย มันจะสร้างฐานแฟนที่แบบเหนียวแน่นสุดๆ ไปเลยครับ อีกหนึ่งกำแพงในใจที่คลาสสิกสุดๆ ต้องมีอุปกรณ์เทพๆก่อนถึงจะเริ่มทำช่องได้ ไม่จริงเลยครับ ดูเส้นทางของครีเอเตอร์คนนี้สิครับ เขาเริ่มจากกล้องโคดักราคาพันกว่าบาท แล้วเชื่อไหมว่าคลิปที่ทำเงินให้เขาเป็นล้านๆเนี่ย ถ่ายจากกล้องโซนี่รุ่นเก่าตัวหนึ่งเท่านั้นเอง มันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่าอุปกรณ์น่ะไม่ได้สำคัญเท่าไอเดียและเนื้อหาเลยแม้แต่น้อย จำประโยคนี้ไว้ในใจเลยครับ ใช้ของที่มีอยู่จนกว่าของที่มีอยู่ จะหาเงินมาซื้อของที่อยากได้ อย่าไปรอครับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect โทรศัพท์ในมือของพวกเราตอนนี้นี่แหละ มันดีเกินพอแล้วที่จะเริ่มต้น แล้วเรื่องตลาดอิ่มตัวล่ะ น่ากลัวไหม จริงๆ แล้วนะครับ สิ่งที่มันอิ่มตัวจริงๆเนี่ยคือคอนเทนต์กลางๆ คอนเทนต์ที่ทำตามๆกันมา ไม่ได้มีอะไรใหม่ ไม่ได้แก้ปัญหาให้ใคร คอนเทนต์แบบนี้ต่างหากที่มันเต็มตลาดไปหมด แต่ถ้าเราสามารถสร้างสรรค์อะไรที่มันแตกต่าง ที่มันแก้ปัญหาให้คนกลุ่มหนึ่งได้จริง ๆ ผมบอกเลยว่าในตลาดเนี้ยยังมีที่ว่างให้เราเสมอครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราได้เห็นแล้วว่าการจะเติบโตได้เนี่ยมันต้องมีรากฐานความคิดที่ถูกต้องก่อน ซึ่งมันคือการตั้งคำถามให้ถูกต้องนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะครับ การทำช่องโดยยึดตามความเชื่อผิดๆที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างตึกบนรากฐานที่มันพังไปแล้ว ยังไงมันก็ไม่มีทางสูงขึ้นไปได้อย่างมั่นคงแน่นอน และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งคำถามสำคัญ 3 ข้อนี้ ไว้ให้ทุกคนกลับไปคิดเป็นการบ้านนะครับคำถาม 3 ข้อนี้แหละที่จะเป็นรากฐานใหม่ที่แข็งแรงให้กับช่องของเรา ข้อแรก เรากำลังแก้ปัญหาอะไร ข้อ 2 ใครกันที่มีปัญหานั้น และข้อ 3 ทำไมเขาถึงต้องเชื่อใจเรา ถ้าเราตอบคำถาม 3 ข้อนี้ได้ชัดเจนเมื่อไหร่ พื้นที่บนแพลตฟอร์มนี้มันจะกว้างใหญ่สำหรับเราแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ